สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ คลิปวิดีโอนี้ขอเสนอ มหาศึกคนชนเทพ ตอนที่ หกสิบห้า สิ้นสุดการรอคอยของบันทึกสงครามคู่ที่ เจ็ด ฮาเดสและฉินซีฮ่องเต้ เปิดตอนด้วยลานประลองที่โคตรเละเทะ ถึงแม้ว่าฉินซีจะสูญเสียไหล่ซ้ายโดยสมบูรณ์ ดวงตาที่มองเห็นดาวที่สวยงาม ยังไม่สูญเสียการมองเห็น ฉินซียังไม่ยอมแพ้ และท้าทายต่อราชาแห่งยมโลก ถึงแม้ว่ามนุษย์นั้นแตกต่างจากพระเจ้า มนุษย์นั้นเปราะบาง และมีช่วงชีวิตที่จำกัด แต่ฉินซีแสดงให้พวกเขาเห็นถึงการต่อสู้ที่แท้จริง และต้องการหยุดเทพแห่งขุมนรกฮาเดส ดูเหมือนว่ามนุษยชาติจะตระหนักว่าความรู้สึกของพวกเขานั้นมันผิด และไม่เพียงการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่านั้นที่พวกเขาทำได้ นั่นคือเสียงเชียร์ เผ่าพันธุ์มนุษย์ส่งเสียงเชียร์ลั่นสนาม เขาเปลี่ยนมันเป็นพลังของตัวเอง พลังใจน่ะไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย เมื่อตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ผมถูกเกลียดชังโดยผู้อื่น ทั้งๆที่ไม่ใช่ความผิดของตัวเอง ดังนั้นพลังที่ผมสัมผัสได้ถึงความคิดของผู้อื่น มันมักจะเจ็บปวดเสมอต่อตัวของผม ซุนเหยียนมารดาอีกคนของฉินซีฮ่องเต้ ตระหนักได้ว่าการเติบโตของฉินซีนั้นได้กลายเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุดตามที่เคยสัญญาไว้ ทางด้านแก๊งซามูไรญี่ปุ่น อิซามิคอนโด เป็นไปไม่ได้ที่ดาบของฉินซีในตอนนี้ยังไม่เปิดทำงาน สถานการณ์เช่นนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะย้อนกลับไปได้ แต่โอคิตะโซจิก็แย้งขึ้นมาว่าฉินซีน่ะไม่ยอมแพ้หรอก ภาษาตรงนี้มันอาจจะกำกวมหน่อยนะ อ่า มันสุดความสามารถของผมแล้วล่ะ แต่ถึงแบบนั้นอิซามิคอนโดก็ยังไม่เข้าใจสถานการณ์อยู่ดีนั่นแหละ และอาวิโต้เนี่ยก็ถามชินซีว่ามีแผนลับใช่ไหม ชินซีตอบว่าใช่ จะใช้ลิคิเทนโฮอ่าบอลอากาศนะ อาวิโต้เลยถามกลับว่า นายจะใช้เทคนิคนั้นได้อย่างไร ตัวที่แขนซ้ายของนายเนี่ยไม่เหลืออยู่แล้วนะ ชินซีตอบกลับเพียงว่าเชื่อฉันเถอะนะ แล้วก็หัวเราะ อาวิโต้นั้นไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเชื่อในสิ่งที่ฉินซีพูด ราชาทั้งสองชี้อาวุธไปที่กันและกัน ในขณะที่ทุกคนคิดว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างราชาแห่งมนุษย์ และราชาแห่งยมโลกในรอบที่เจ็ดกำลังจะปะทุขึ้น แล้วใครล่ะ ใครจะเคลื่อนไหวก่อน ไม่ต้องคิดให้มากเลยฮาเดสน่ะจะโจมตีก่อน เขาไม่มีทางปล่อยให้ฉินซีเคลื่อนที่โจมตีก่อนแน่ฮาเดสและเดสมอสดูดซับพลังจนถึงขีดสุด ฉินซีพลิกคมดาบพุ่งเข้าหา ปลายแหลมของอาวุธทั้งคู่ปะทะกัน ฉินซีจ้องมองด้วยแววตาที่เปล่งประกาย เมื่อเข้าระยะทำการ ฉินซียิงบอลอากาศใส่เดสมอส ฮาเดสไม่สามารถป้องกันได้ พลังของเดสมอสถูกทำลาย ฉินซีได้กล่าวให้ฟังว่าชีวิตของฉันเริ่มต้นด้วยความสิ้นหวัง แต่ซุนเหยียนเกิดจากความสิ้นหวัง และนำความหวังมาสู่เขาในฐานะราชาที่แท้จริง ดังนั้นฉันจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ฉันจะไม่ตายและยอมแพ้เด็ดขาด เดสมอสไม่มีพรจากโลหิตแห่งพระเจ้าอีกต่อไป ฉินซีใช้ดาบแห่งโกเจี้ยนทำลายหอกจนพังพินาศ ฮาเดสพยายามต่อสู้กลับ แต่ฉินซีฟันทะแยงจากไหล่ซ้ายของฮาเดสจนเกิดบาดแผลฉกรรจ์ ฮาเดสพ่ายแพ้ให้กับฉินซีฮ่องเต้ แต่ความโกรธและความเกลียดชังของเขานั้นไม่ได้ทำให้เขารู้สึกใดๆ เขาล้มลงด้วยการแสดงออกที่โล่งใจ และเขาก็แสดงความยินดีกับฉินซีฮ่องเต้ และกล่าวว่านั่นแหละคือราชา ร่างกายของฮาเดสค่อยๆสูญสลายไป สิ่งสุดท้าย เขาไม่สามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับน้องชายได้ ฉันคิดว่ามันเป็นคำขอโทษที่จะยกโทษให้พี่ชายผู้โชคร้ายอย่างฉัน การจากราน่ะ มันช่างเศร้าเหลือเกินนะ ฉันคิดว่านายเป็นพระเจ้าที่ดีและเป็นราชาที่ดีนะ ขอบคุณนะฮาเดสที่เข้าใจความรู้สึกอันล้ำค่า ทุกคนในลานประลองลุกยืนขึ้นและปฏิบัติตามฉินซี และพร้อมใจกันคำนับดวงวิญญาณของฮาเดส รอบที่เจ็ดฉินซีเป็นผู้ชนะด้วยเวลา สิบสอง นาที ห้าสิบเจ็ด วินาที และเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ เมื่อมนุษย์พลิกกลับมานำฝั่งเทพที่ สี่ต่อสาม เทพซุสนั่งก้นไม่ติดเบาะแน่นอน ความพ่ายแพ้ของฮาเดสทำคอมมูนั้นจิตตกเลยล่ะ ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ฝั่งฉิน และ ขอแสดงความเสียใจกับ เอฟ ซี ฝั่งฮาเดส คลิปวิดีโอนี้ขอลากันไปด้วย ฮาเดส